หารถอีโก้คาร์สุดประหยัดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Mitsubishi Mirage ของเรานะคะ เป็นปี 2019 เจ้า <laughs> มิตซูบิชินะคะ เป็น Mirage ปี 2019 เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะคะ ผ่อน 5,000 บาทตลอดอายุสัญญา บอกเลยนะคะว่าในส่วนตัวรถของน้องคือขึ้นท็อปว่าประหยัดน้ำมันสุดๆเลยเนาะ แถมคันนี้นะคะ ไมล์แค่ 50,000 โลเองนะคะอ่ะเราไปดูด้านหน้าของน้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงลอยนะ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นสีม่วงเดิมจากโรงงานมิตซูนะคะ ไม่มีซ้ำแน่นอนเลยนะคะอ่ะด้านหน้าของน้องเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นของรังผึ้งเนาะไม่ใช่รังแตนรังผึ้งเลยนะคะคันนี้ สวยเนาะภายในของเขานะคะบอกเลยว่าสวยหรูมาก สวยไหมล่ะงบ 5,000 บาทตลอดอายุสัญญาได้หน้าจอให้ด้วยนะคะ แถมพวงมาลัย multifunction เบาะผ้าระบายความร้อนได้อย่างดี คันนี้บอกเลยว่านั่งสบายมากเดี๋ยวนั่งให้ดูนะคะ ขับขี่นะคะ ไม่ว่าพี่จะตัวเล็กหรือตัวสูงมันก็มีพื้นที่เหลือนะคะ ทุกคนมาสามารถ
เสียบกุญแจดูเลขไมล์หน่อย
นั่งได้สบายเลยนะเราดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ของเขาเลยนะคะ ตัวเด็ดเลยคือ 50,000 โลนะคะ สวยไหมล่ะ เป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี กระเทยขับคล่องนะคะ ขายดีมากเลยคันนี้ ผ่อนแค่ 5,000 บาทตลอดอายุสัญญา จัดแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะแม็กทีเด็ดร้านดังเลยนะ แล้วก็ยางใหม่ เช็คสภาพช่วงล่าง เช็คถ่วงอะไรเรียบร้อยหมดเลยเราไปดูด้านหลัง โอ้โห ด้านหลังของเขานะคะ มีพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยพี่จ๋า อ่ะดูยางอะไหล่นะคะว่ามีไหมอ๋อมียางอะไหล่ด้วย ยางอะไหล่ยังไม่ใช้งานเลยเนาะเพราะว่ารถน่ะเป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ทุกคนเดิมแค่ไหนมาดูกัน เดี๋ยวมาดูเลยนะคะว่าเดิมไหมอ่ะ วิธีการดูรถเดิมๆนะคะสำหรับเรานะคะ ให้เทคนิคง่ายๆ เราจะดูเมคอัพนะคะว่าเมคอัพของเรามันมีรอยต่อชัดเจนไหมโอ้ยดึงยากของใหม่มันแกะยากนิดนึงนะคะ พี่จ๋า ดูนะคะเม็ดอาร์ครอยต่ออยู่ครบเนียนกริบเลยนะคะ เดิมจริงมากแม่ จ้างช่างศูนย์ จ้างช่างอะไร จ้างช่างอู่ จ้างอะไรจ้างมาดูเลยค่ะ เรารับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ทุกคน
จ้างหมอลำมาดู
จ้างหมอลำมาดูก็ได้นะคะ พี่จ๋า <laughs>
ดูห้องเครื่องเลยแล้ว
สำหรับของเรานะคะ เราเปิดห้องเครื่องให้ดูเลย ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็มียางปัดให้ด้วยนะคะ ทุกคน
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ยางเพิ่งเปลี่ยนให้เลยนะคะ ไม่เอาของใหม่แถมโรงงานเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ยางปัดใหม่ ห้องเครื่องบอกเลยว่าแจ่มมาก ใหม่กิฟเลยนะคะ ใหม่กิฟดูเลยนะคะว่าน็อตอยู่ครบไหมอยู่นะคะ อยู่ทุกตัวเลยน็อตนี่ไม่มีอันไก่แกะไม่มีชนหนักไม่มีอะไรมากแล้วค่ะพี่จ๋าหนูก็ไม่มีนะคะ ดูเลยนะคะ มอกยังอยู่นะคะ ถ้ารถที่ชนหนักมาสังเกตเลยว่ามอกยังไม่มี อันนี้มอกจากมิตซูบิชิแท้เลยอ่ะตรวจสอบได้เลยนะจ๊ะสำหรับของเราในส่วนนี้เราถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะคะ ออกรถวันนี้นะคะ เราแถมโปรโมชั่นช่วยผ่อนถึง 1 ปีเต็ม ออกรถเพียง 99 บาทนะคะ ฟรีค่าดำเนินการไฟแนนซ์ฟรีต่างๆ นานาตรวจภาษีโอนฟรีจ้าพี่จ๋าถ้าใครอยากได้รถไปใช้งานก็ติดตามที่ช่องชาวโปเรมาตี ช่องชาวเปรูพาดูรถได้เลยนะคะ บ๊ายบาย